ค่ะแล้วเราก็มาต่อกับอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ จากการสำรวจพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งพบว่าพนักงานชายที่รับประทานอาหารเช้ามาคิดเป็น 5% ของพนักงานชายทั้งหมด และพนักงานหญิงที่รับประทานอาหารเช้ามาคิดเป็น 12% ของพนักงานหญิงทั้งหมด ถ้าสุ่มพนักงานชายนี้บริษัทนี้นะคะมาจำนวน 100 คน จงหาความน่าจะเป็นที่มีพนักงานชายที่รับประทานอาหารเช้าปนมาตั้งแต่ 6-7% นะคะแล้วก็ข้อ 2 ก็คือถ้าสุ่มพนักงานหญิงนะคะของบริษัทนี้ขึ้นมา 200 คน จงหาความน่าจะเป็นที่พนักงานหญิงนะคะจะรับประทานอาหารเช้ามา น้อยกว่า 10% นะคะอันดับแรกเราก็มาดูกันว่าเขาให้อะไรเรามาเนาะ พนักงานชายนะคะตรงนี้ก็คือคิดเป็น 5% เนาะที่กินอาหารมาเนาะอาจารย์ก็ขอแทนให้เป็น P ชายแล้วกันนะคะ P ชายก็คือ probability ของ ที่ เราสนใจนะคะก็เป็น 0.05 เนาะส่วนของผู้หญิงนะคะก็เป็นอาจารย์เขียนแทนให้เป็น P หญิงอย่างนี้เนาะเท่ากับ 0.12 แบบนี้นะคะเรามาทำข้อแรกกันเนาะเขาบอกว่าถ้าสุ่มมา 100 คนนั่นหมายความว่าอะไรเอ่ย n เท่ากับ 100 ถูกไหมคะจงหาความน่าจะเป็นนะคะที่ พนักงานชายเนี่ยจะรับประทานอาหารเช้ามาเนาะ อยู่ในช่วงเท่าไหร่เอ่ย 6-7% นะคะก็คือ 0.06 เนี่ยอยู่ในช่วงตั้งแต่เนาะนะคะก็รวมไปด้วยเนาะเป็น P ชายนะคะที่สุ่มขึ้นมาจะเป็น อยู่ในช่วง 0.06 ถึง 0.07 นั่นเองนะคะก็คือ 6-7% เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะข้อ 1 นะคะ อาจารย์กำหนดให้นะคะ P ชายเนี่ยแทน สัดส่วน นะคะของพนักงานชายนะคะที่ทานอาหารเช้ามา อันนี้คือของประชากรเนาะ P ชาย hat นะคะก็คือเหมือนกันแต่ว่าเป็นของตัวอย่างนั่นเอง นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ดูว่าเอ๊ะแล้ว สิ่งที่โจทย์ให้เรามาก็คือ P ชายเนี่ยเท่ากับ 0.05 นะคะ ส่วน Q ชายนะคะก็คือ1ลบ P นั่นแหละนะคะ1ลบ P เท่ากับ1ลบ 0.05 เนาะก็เท่ากับ 0.95 นั่นเองนะคะ n เท่ากับ 100 เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความ การแจกแจงนะคะของ p hat นะคะก็จะ เป็น normal นะคะ 0.05 เนาะก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะคะและ เป็น 0.05 เนาะคูณด้วย 0.95 หารด้วยนะคะ หารด้วย 100 แบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือ P คูณกับ Q นะคะ แล้วก็หารด้วย n นั่นเองเนาะ จากนั้นนะคะเราก็มาหานะคะ สิ่งที่โจทย์ถามเนาะ ก็คือ probability ของ 0.06 นะคะ น้อยกว่าเท่ากับเนาะ p hat ชายนะคะ น้อยกว่าเท่ากับ 0.07 ค่ะ เหมือนเดิมเลยวิธีการเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้นะคะ ตัวแปรสุ่มตัวนี้ให้กลายเป็นการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานนะคะ วิธีการก็คือเราก็เอา 0.06 ลบ 0.05 ซึ่งก็คือมิวใช่ไหม หารด้วยนะคะ square root 0.05 นะ คูณด้วย 0.95 หารด้วย 100 นะคะ น้อยกว่าเท่ากับ z น้อยกว่าเท่ากับนะคะ 0.07 ลบ 0.05 หารด้วย square root 0.05 คูณด้วย 0.95 นะคะ แล้วก็หารด้วย 100 ค่ะ เมื่อคำนวณออกมาเนาะวงเล็บนิดนึง ก็จะได้ว่ามันคือ 0.46 นะคะ น้อยกว่าเท่ากับ z น้อยกว่าเท่ากับ 0.92 ค่ะ เราก็วาดรูปเนาะ อย่างนี้ เป็นการแจกแจงแบบปกติแล้วเนาะ ปกติมาตรฐานนะคะ อันนี้เป็น 0 นะคะ 0.46 ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น 0.92 นะคะอาจารย์ก็ลากเลยเนาะ นี่คือช่วงนี้ที่เราอยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณออกมานะคะ เราก็จะต้องเอาค่าของ probability ที่ 0.92 เนาะ ลบด้วย probability ของ 0.46 นั่นเองนะคะ ได้เป็น 0.8212 ลบด้วย 0.6772 นะคะ ออกมาก็ได้คำตอบก็คือ 0.1440 นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็มาทำข้อ 2 กันต่อนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ย ตรงนี้ข้อ2เนี่ยแตกต่างกันยังไงเนาะ ข้อ 2 ก็คือเขาบอกว่าสุ่มพนักงานหญิงมา 200 คน แปลว่า n เท่ากับ 200 นะคะ ให้หาความน่าจะเป็นเนาะที่ผู้หญิงนะคะจะรับประทานอาหารเช้าน้อยกว่า 10% เนาะ P หญิงนะคะ P hat เนี่ยน้อยกว่า 0.1 นะลูก โอเค แบบนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ เราก็มาหาแทนค่าก่อนขออภัยเนาะ P หญิงนะคะ อาจารย์ก็ให้แทนนะสัดส่วนของพนักงานหญิงนะคะที่รับประทานอาหารเช้ามานะคะ รับประทานอาหารเช้า ลายมือไม่สวยเท่าไหร่เนาะ <laughs> เป็นประชากรนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น P หญิง hat เนาะก็จะเป็น เหมือนกันแต่เป็นของตัวอย่างนะคะ จากนั้นนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราก็คือ P หญิงเนี่ยจะเท่ากับ 0.12 นะคะ n เท่ากับ 200 เนาะแล้วก็ Q หญิงนะคะหรือว่า 1 ลบ P หญิงเนี่ย โอเคจะเท่ากับนะคะ1ลบ 0.12 ก็จะเท่ากับ 0.88 นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น การแจกแจงนะคะของ ค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็น normal นะคะเป็นปกติการแจกแจงปกตินะคะเป็น 0.12 ก็คือเป็น P หญิงนั่นเองเนาะค่าเฉลี่ยนะคะคูณด้วย 0.12 และคูณขอไปความแปรปรวนนะคะ 0.12 คูณด้วย 0.88 นะคะหารด้วย n เล็กก็คือ 200 นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาหา สิ่งที่โจทย์ถามเนาะ P หญิงนะคะน้อยกว่า 0.1 ค่ะ เราก็แทน เปลี่ยน การแจกแจงนะคะจาก normal ธรรมดาก็เปลี่ยนให้เป็นการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานหรือว่า Z นั่นเองค่ะเหมือนเดิมเลยนะวิธีทำ ก็เป็น P หญิงเนาะลบด้วยมิวนะคะส่วนด้วย square root p คูณด้วย1ลบ p หารด้วย n ค่ะ น้อยกว่า 0.10 ลบ 0.12 นะคะหารด้วย square root 0.12 คูณด้วย 0.88 นะคะหารด้วย 200 ค่ะ เมื่อคำนวณออกมาเนาะก็จะได้ว่ามันคือ z น้อยกว่า ลบ 0.87 ค่ะเราก็ไปวาดรูปเนาะ แบบนี้ลบก็คือเป็นทางซ้ายเนาะใช่ไหมฝั่งซ้ายก็นี่ลบ 0.87 นะคะ เขาบอกว่าไงเอ่ยน้อยกว่าเนาะก็คือ เราจะต้องหา probability ในส่วนแดงๆตรงนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเราคำนวณออกมาใช่ไหมปกติเราก็จะได้ค่าทางฝั่งสีเขียวเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรนะกราฟปกติเนี่ยมันจะสมมาตรใช่ไหมคะ เราก็กลับด้านกันเนาะเราก็จะได้เป็น1ลบด้วยนะคะพื้นที่ที่เป็นการแจกแจงที่ของ z ที่น้อยกว่า 0.87 นะคะเพราะฉะนั้น คำตอบนะคะเวลาเราคำนวณก็จะได้ออกมาเป็น1ลบด้วย 0.87 8078 นะคะขออภัยดูผิด ก็ได้ออกมาเป็น 0.1922 ค่ะ ก็ได้คำตอบนะคะ ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเรียนเรื่องการแจกแจงของ ค่าสัดส่วนตัวอย่างเนาะแล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นการแจกแจงของความแปรปรวนของตัวอย่างค่ะ กรณีที่ประชากรนะคะมีการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบปกติด้วยตัวความแปรปรวนนะคะเท่ากับซิกมากำลังสองดังนั้นนะคะตัวแปรสุ่ม n ลบ1คูณด้วย s กำลังสองหรือว่าเป็นความแปรปรวนของตัวอย่างนะคะหารด้วย ซิกมา square หรือว่าเป็นการความแปรปรวนของประชากรเนาะจะมีการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบ chi square ด้วยองศาอิสระนะคะเท่ากับ n ลบ1นั่นคือเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็มาดูตัวอย่างกันนะคะพิจารณาประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติซึ่งมีความแปรปรวนของประชากรเท่ากับ6ตรงนี้เขาก็บอกอะไรเรามาเอ่ยเขาบอก sigma square นะคะเท่ากับ6สุ่มขนาดตัวอย่างขนาด25แปลว่าก็คือ n 25นะคะจงหานะคะความน่าจะเป็นที่ความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างเนาะจะมีค่ามากกว่า 9.10375 นะคะอันนี้เขาถามอะไรเอ่ยเขาก็ถาม probability ของนะ s square นะคะที่มากกว่าเนาะ 9.10375 นะคะแบบนี้ ค่ะข้อ2นะคะก็เหมือนกันเนาะแต่ว่า ค่าแตกต่างกันนะคะให้หาในช่วงระหว่างเนาะ 3.462 นะคะก็เป็น probability นะคะ 3.462 เป็นระหว่างนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะก็เป็น s square เนาะหรือว่าความแปรปรวนของตัวอย่างนะคะน้อยกว่า 10.745 แบบนี้ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะความน่าจะเป็นที่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหมายถึงอะไรเอ่ยเขาถามหาเป็น s เฉยๆไม่ใช่ s กำลังสองนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการเขียนก็คือเป็น probability ของ s ที่น้อยกว่านะคะ 1.76075 ค่ะสำหรับวิธีทำนะเดี๋ยวอาจารย์ขอเริ่มในสไลด์ถัดไปนะคะเพราะมันจะยาวนิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับข้อ1เนาะโจทย์ก็ให้เรานะคะหา probability นะของ ความแปรปรวนของตัวอย่างนะคะที่มากกว่า 9.10375 ทีนี้โจทย์กำหนดอะไรเรามาบ้างนะคะโจทย์กำหนด ความแปรปรวนนะคะเท่ากับ6 n เท่ากับ25นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือ n ลบ1นะคะคูณด้วย s square หารด้วยซิกมากำลังสองเนี่ยจะ มีการแจกแจงแบบ chi square เนาะ chi ก็คือไอตัวเครื่องหมาย ตัวนี้เนาะแล้วก็กำลังสอง ก็คือคำว่า square นะลูก แล้วก็มีห้อย degree of freedom ก็คือเป็น n ลบ1นะคะในที่นี้เราก็แทนค่านะคะ n คือ25ลบ1 s square นะคะหารด้วย 6 ก็คือความแปรปรวนเนี่ยจะได้นะคะ chi square การแจกแจงแบบ chi square ที่ 25 ลบ 1 แบบนี้เนาะหรือว่าถ้าเราคำนวณออกมานะคะ ก็จะได้ว่ามันคือ 24 คูณด้วยความแปรปรวนของตัวอย่างเนี่ยหารด้วย 6 นะ ก็จะเป็นนะคะ chi square การแจกแจงแบบ chi square ที่ degree of freedom 24 เนาะหรือว่าถ้าเราหารออกมาใช่ไหมมันก็คือ 4 คูณด้วยความแปรปรวนของตัวอย่างเนี่ยจะมีค่าการมันจะมีการแจกแจงนะคะเป็น chi square ที่ degree of freedom ที่ 24 นั่นเองค่ะเราก็มาหาเนาะ probability ของ s square นะคะที่มากกว่า 9.10375 วิธีการทำยังไงนะคะ เราก็คูณนะคะตัว s square เนี่ยหรือว่าตัวแปรสุ่มตัวนี้นะคะ ให้มันได้รูปเดียวกับการแจกแจงแบบ chi square แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยไปเปิดค่าตารางของ chi square เพื่อหาว่า เอ๊ะ มันจะได้เท่าไหร่นะคะเราก็มาทำเลยค่ะ วิธีการก็คือเราก็คูณด้วย n ลบ1แล้วหารด้วยนะคะ sigma square นั่นเองนะคะเราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ เอา n ลบ1คูณด้วย 9.10375 หารด้วยนะคะ ความแปรปรวนกำลังสอง หรือมันคืออะไรเอ่ยนะ ก็แทนค่าลงไปเนาะ n ก็คือ 25 ลบ1นะคะ คูณด้วย s square หารด้วย 6 เนาะ มากกว่านะคะ ตรงนี้ก็เป็น 25 ลบ1คูณด้วย 9 อันนี้ลบลบลบจุด10375 นะคะ หารด้วย 6 เมื่อคำนวณออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะคะเป็น chi square ไป chi square ที่ degree of freedom 24 นะคะ มากกว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น 24 ส่วน 6 คูณด้วย 9.10375 นะคะก็ได้ออกมาเป็น chi square ที่ 24 มากกว่า 36.415 ค่ะ ซึ่งถ้าเราวาดรูปวาดกราฟนะคะ ด้วยความที่อันนี้เป็น chi square นะ กราฟจะไม่ได้หน้าตาเหมือนโค้งปกติแบบที่เราวาดมาในรูปที่ผ่านๆมานะคะ อันนี้เหมือนเดิมเนาะอาจารย์สอนไปแล้วนะคะ วิธีการหา ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูนะจ๊ะอันนี้ก็คือมากกว่า 36 แต่อันเนี้ยกราฟจะเป็นฝั่งขวาอย่างเดียวล้วนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะคำนวณง่ายนิดนึงเนาะเราก็36 อาจจะอยู่ประมาณนี้ 36.415 เนาะแล้วก็ขีดเลยนะคะ เขาบอกมากกว่าเนาะหาความน่าจะเป็นที่มากกว่า 36.415 นะคะแต่ว่าเวลาเราไปเปิดตารางเนี่ยเขาจะบอกค่าฝั่งซ้ายเรามาเนาะ ซึ่งค่าฝั่งซ้ายตรงนี้เมื่อเราไปเปิดตารางนะคะ จะได้ว่ามันคือ 0.95 นั่นเองค่ะ วิธีการเราก็เอา 1 ลบด้วย 0.95 เพื่อที่จะหาพื้นที่สีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบก็คือ 0.05 นั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูข้อ 2 กันบ้างเนาะ ข้อ 2 นะคะเขาถามว่าอะไรเอ่ยเขาถามหา probability ที่ 3.462 นะคะ ความแปรปรวนของตัวอย่างเนี่ยมากกว่า 3.462 และน้อยกว่านะคะ 10.745 นะคะ อันนี้เขาบอกว่าอยู่ระหว่างเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เป็นเครื่องหมายเท่ากับด้วยเนาะแบบนี้นะคะจากนั้นทำเหมือนเดิมเลยนะคะ วิธีการก็คือ เรา คืออันเนี้ยมันจะใช้ ตัวการแจกแจงแบบเดิมนะ เพราะว่า chi square เราเนี่ยจะเป็น อะไรนะ n ลบ1นะคูณด้วย s square หารด้วย ความแปรปรวนใช่ไหม ซึ่ง ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยข้อย่อยที่ 2 นะคะ n เราก็ยังเป็นขนาดเดิมนะคะ ถูกไหม เนาะแล้วก็ความแปรปรวนเราก็ยังคงเป็นขนาดเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะใช้ การแจกแจงนี้ได้เลยก็คือ chi square 24 เหมือนเดิมนะคะ วิธีการก็คือเราคูณ ทั้งในวงเล็บเลยนะด้วย n ลบ1นะคะ แล้วก็หารด้วย ความแปรปรวนกำลังสองหรือว่า sigma square นั่นเองนะคะ ก็เป็น n ลบ1อย่างนี้เนาะ n ลบ1คูณด้วย 10.745 นะคะ หารด้วย sigma square แทนค่าลงไปนะคะ n ลบ1ก็คือ 24 หาร sigma square ก็คือหาร 6 เนาะ ก็เป็น 24 หาร 6 คูณด้วย 3.462 อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น chi square degree of freedom ที่ 24 นะคะ 24 ส่วน 6 คูณด้วย 10.745 นะคะ เมื่อคำนวณออกมาเนาะ ก็จะได้ว่ามันคือ 13.848 นะคะ chi square ที่ degree of freedom 24 นะคะ น้อยกว่า 42.98 ค่ะ แล้วเราก็ วาดรูปเปิดตารางนะคะ อันนี้วาดรูปเป็น แบบนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงระหว่างนะคะ อันนี้ 13 เนาะ 13.848 อันนี้ 42.98 เนาะ อาจารย์ก็วาดนี้แล้วกันนะคะ คำว่าระหว่างก็คือเป็นตรงนี้ใช่ไหมนะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องไปหาพื้นที่ตั้งแต่น้อยกว่า 42.98 ใช่ไหมหรือว่าความน่าจะเป็นนะคะที่น้อยกว่านั้น ลบด้วยความน่าจะเป็นของ 848 เนาะนะคะ ของ chi square เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือได้เป็น 0.990 ลบด้วย 0.05 นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 0.94 ค่ะ ข้อ 3 บ้างนะคะ ข้อ 3 หา probability ของ นะคะส่วนเบนมาตรฐานหรือว่า s เฉยๆนะคะ ที่น้อยกว่า 1.76075 นะคะ วิธีการก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าตอนแรกเนี่ย อันเนี้ยมันตั้งต้นด้วยส่วนเบนมาตรฐานใช่ไหม เราก็จะต้องเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของเดียวกันก็คือเป็น n ลบ1คูณด้วย s square นะคะ แล้วก็หารด้วย sigma square เนาะ แล้วก็ให้มัน เข้าไปอยู่ในการแจกแจงแบบ chi square ที่ degree of freedom 24 แบบนี้นะคะ อ่ะ ก็ วิธีการก็คือเราก็กำลังสองค่ะกำลังสองมาเลยเนาะ ก็เป็น 1.76075 นะคะกำลังสอง แล้วก็จากนั้นค่อยคูณด้วย 24 ส่วน 6 หรือว่าก็คือคูณด้วย n ลบ1หารด้วย sigma square นั่นเองนะคะ จะทำให้มันเร็วขึ้นนิดนึงเนาะ ก็จะเป็น 24 ส่วน 6 นะคะ คูณด้วย 1.76075 ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้เนาะ สิ่งที่เราได้ก็จะเป็น probability ของ chi square ที่ degree of freedom 24 นะคะ น้อยกว่า 12.401 ค่ะ เมื่อคำนวณออกมาเนาะ แล้วเราก็ไปหาเหมือนเดิมค่ะ วาดกราฟ จะได้รู้ว่ามันคือส่วนไหนเนาะ 12.401 นะคะ ก็ น้อยกว่าก็คือส่วนนี้ น้อยกว่า นะคะ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะเปิดตารางได้เลยแหละอันนี้นะคะ ก็พบว่าคำตอบก็คือ 0.025 นั่นเองค่ะ ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าเวลาที่ใช้ในการทำงานชิ้นหนึ่งนะคะ มีการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบปกติด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 5 อันนี้เขาบอกอะไรเรามา ก็บอก ซิกมาเฉยๆเนาะ เพราะมันคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ เท่ากับ 5 หรือถ้าเป็นซิกมากำลังสองหรือความแปรปรวนก็คือ 5กำลังสองก็คือ 25 นะคะ สุ่มการทำงานชิ้นนี้มาทั้งหมด 15 ครั้ง แปลว่า n เท่ากับ 15 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราได้คืออะไรเอ่ย ถ้าเกิดว่า เราเอาเข้าสูตรเลยนะคะ ก็เป็น n ลบ1คูณด้วยความแปรปรวนนะคะ ของตัวอย่างนะ หารด้วยความแปรปรวนของ ประชากรนะคะ ก็จะได้ การแจกแจง chi square นะคะที่ n ลบ1เนาะเราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ n เราคือ 15 15ลบ1นะคะ แล้วก็ความแปรปรวนของตัวอย่างหารด้วย 25 จะได้ว่ามันคือ chi square ที่ 15ลบ1นะคะหรือว่าถ้าเขียนออกมาสวยๆเนาะก็จะเป็น 14 ส่วนด้วย 25 นะคะ คูณด้วยความแปรปรวนของตัวอย่างเนาะจะได้เป็นการแจกแจงแบบ chi square ที่ degree of freedom เท่ากับ 14 ค่ะ ทีนี้ ข้อแรกนะคะ เขาถามหาอะไรเอ่ย ถามหาความน่าจะเป็นที่ความแปรปรวนของเวลาที่ใช้จะไม่เกินนะคะ มีค่าไม่เกิน 46.641 นะคะ หรือว่า probability ของความแปรปรวนของเวลาที่ใช้นะคะ ก็คือ s square เนาะ มันน้อยกว่านะคะ มีค่าไม่เกิน ก็คือรวมไปด้วยเนาะ เป็นน้อยกว่าเท่ากับนะคะ 46.641 แบบนี้นะคะ อันนี้ 2 ก็คือความแปรปรวนของเวลาที่ใช้มีค่าอยู่ระหว่างนะคะ เหมือนเดิมเลยก็ 10.0518 นะคะ ระหว่างคือไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเนาะ s square นะคะ 32.4125 ค่ะ และอันสุดท้ายก็คือถามเป็นส่วนเบี่ยงมาตรฐานเนาะ probability ของ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่จะมากกว่านะคะ มีค่ามากกว่า 4.6441 ค่ะ แบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูในสไลด์ถัดไปนะคะ วิธีทำค่ะสำหรับข้อ 1 เนาะข้อ 1 เราก็จะมาหานะคะ s probability นะคะของ s square ที่น้อยกว่าเท่ากับนะคะ 46.641 นะคะ วิธีทำก็คืออย่างที่บอกไปเนาะเราเริ่มจำได้แล้วแหละ เอา n ลบ1นะคะ คูณ แล้วก็หารด้วย sigma square นะคะ n ลบ1ก็คือเป็น 14 นะคะ คูณด้วย 46.641 หารด้วยนะคะ 25 เราก็จะได้ว่ามันคือ chi square ที่ 14 degree of freedom 14 นะคะ น้อยกว่าเท่ากับเนาะ26.119 นะคะ แล้วเราก็วาดรูปจ้ะ นี้นะคะ ถ้าน้อยกว่า 26 26 ก็น่าจะประมาณ 26.119 น้อยกว่าก็คือโซนนี้นะคะ เราก็ไปเปิดตารางเนาะหาคำตอบตอบได้เลยนะคะ ว่ามันจะเท่ากับ 0. ค่ะ975 นั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ หา probability เนาะในช่วง 10.0518 นะคะ น้อยกว่า ความแปรปรวนตัวอย่างนะคะ แล้วก็ 32.4125 ค่ะทำเหมือนกัน เราก็คูณด้วย n ลบ1นะคะ หรือว่ามันก็คือ 14 ส่วนด้วย 25 เนาะ คูณด้วย 10.0518 นะคะ อันนี้ก็เป็น n ลบ1คูณด้วย s square หารด้วย Sigma square นะคะ อันนี้ก็เป็น 14 ส่วน 25 คูณด้วย 32.4125 ค่ะ ออกมาก็เมื่อคำนวณออกมาเนาะก็จะได้ออกมาเป็นค่า 5.629 นะคะ อันนี้ก็เป็น chi square ที่ degree of freedom ที่ 14 นะคะ น้อยกว่า 18.151 ค่ะ แล้วก็วาดรูปเนาะแบบนี้ 5 ก็คือโอ้โหน่าจะต้นๆเลยเนาะ 5.629 นะคะ 18 ก็อาจจะอยู่กลางๆหน่อย 18.151 อันนี้เวลาวาดอาจารย์ก็วาดแบบคร่าวๆเนาะ แค่เราพอรู้ว่ามันต้องเอาค่าตรงไหนไปเปิดตารางบ้างนะ แล้วเอามาบวกลบกันยังไงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องเอาค่าของ 18.151 นะ เวลาเปิดตาราง chi square ใช่ไหมมาลบกับค่าที่ได้นะคะของ ตารางเวลาเราเปิดเนาะ 5.61 629 นะคะ เราก็ได้ออกมาเป็น 0.80 ลบด้วย 0.025 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 0.775 นั่นเองค่ะ ข้อ 3 บ้างนะคะ ข้อ 3 ก็คือหา probability นะคะที่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ก็คือ s อย่างเดียวเนี่ยมากกว่า 4.6441 นะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยก็คือกำลังสองมันก่อนใช่ไหม นะ 4.6441 กำลังสองเลยนะคะ แล้วก็คูณด้วย n ลบ1หารด้วย sigma square เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คูณด้วย 14 หารด้วย 25 นะคะ 4.6441 กำลังสอง probability ของ chi square degree of freedom ที่ 14 นะคะ มากกว่า 12.078 ค่ะ อันนี้คือคำนวณออกมาแล้วนะ แล้วก็ดูวาดกราฟกันนะคะ อย่างนี้ ค่าที่ได้ก็คือที่เราอยากสนใจอยากรู้เนาะก็คือ 12.078 เป็น chi square ที่มีค่ามากกว่านะคะ ก็คือโซนนี้ แต่เวลาเราเปิดเราจะเปิดได้ฝั่งเขียวๆเนาะ นี่นะคะ ซึ่งเปิดตรงนี้มาเนี่ย จะได้ค่าเป็น 0.40 นะคะ เราก็ต้องเอา 1 ไปลบกับ 0.40 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 0.60 นั่นเองค่ะ